สวัสดีเพื่อนๆนะคะ Red Rose Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ ซึ่ง topic ของเราก็จะเป็นในเรื่องของคนที่หายไปเงียบไปไม่ค่อยได้คุยหรือไม่ค่อยได้ติดต่อกันนะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่าๆของคุณก็ได้ คนคุยเก่าๆของคุณนะคะ โอเค คราวนี้เราจะมีไพ่นะคะ ทั้งหมดสามกองให้เพื่อนๆเลือกนะคะ กองที่หนึ่งกองที่สองแล้วก็กองที่สามนะคะ เพื่อนๆใช้สมาธินะคะในการเลือกนะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆที่น่ารักช่วยทำ time stamp ให้ด้วยนะคะ แล้วก็คนที่มาทีหลังอย่าลืมไปกดไลค์ให้กำลังใจเขานิดนึงด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีให้เวลา ห้า วินาทีนะคะ ในการเลือกกองไพ่หรือถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกนานก็สามารถกดหยุดคลิปก่อนก็ได้นะ แต่ว่าการดูจะเป็น general นะคะ ดังนั้นอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ถ้าเกิดว่าอยากดูที่มันมีความแม่นยำนะคะ แนะนำว่าเป็นการดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวให้เวลา ห้า วินาทีแล้วก็เรามาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนะคะ เรามาดูสถานการณ์ความรักกันนะคะ ว่าสถานการณ์ความรักคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ คนที่หายไปนะเขาจะกลับมาไหมนะคะ ก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ความคิดหรือความรู้สึกของคุณก่อนนะคะ ในช่วงนี้คนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนะคะ ตัวคุณมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ เป็น Seven of Swords นะคะ Death and Rebirth นะคะ The Fool แล้วก็เป็น Eight of Wands นะคะ ในสถานการณ์ความรักของคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนี้มองว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ตัวคุณเองจะมีความรู้สึกว่าอยากจะติดต่อสื่อสารกับเขานะ อาจจะเป็นทางสื่อโซเชียลก็ได้ คุณอาจจะยังคอยแอบสืบแอบส่องในเรื่องราวของเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเขาแล้วคุณยังไม่ได้มีการบล็อกกันนะ เหมือนคุณเองจะยังคอยติดตามข่าวสารของเขาอยู่บางทีอาจจะเป็นการดูว่าเขาเนี่ยยังออนไลน์อยู่ไหมนะคะ อยากจะพูดอยากจะคุยนะ แต่ตัวคุณอาจจะยังไม่ได้กล้าทักไปสักเท่าไหร่ เพราะบางคนนะคะได้มีการห่างกันไปแล้วหรือเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ลงนะคะ แต่ก็มีในหลายๆคนนะที่พอจบความสัมพันธ์ลงแล้วเหมือนกับว่ามันก็มีการเริ่มต้นใหม่ แต่การเริ่มต้นใหม่ในที่นี้มันหมายถึงว่าความสัมพันธ์ของเราและเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้กลับไปในฐานะของการเป็นคนรักนะคะ หรือคนรู้ใจ แต่ว่าในการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คลุมเครือหรือบางครั้งคือไม่มีสถานะ เป็นความรู้สึกดีๆนะคะ ที่มีให้กันแต่ก็ไม่ได้จริงจังในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะ คราวนี้นะคะตัวคุณเองเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเหมือนกับว่า เอ่อเข้าหาเขาให้มากขึ้น อยากจะพูด อยากจะคุยนะคะ อยากที่จะสื่อสารกับเขาหรือมีการ action อะไรบางอย่างเพื่อดึงความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มันกลับมาดีขึ้นเหมือนเดิมนะคะ คราวนี้เรามาดูในส่วนของเขาบ้างนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ความคิดความรู้สึกของเขาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างค่ะ เป็น The Empress นะคะ Eight of Pentacles นะคะ แล้วก็ King of Cups หัวกลับ แล้วก็ Queen of Wands นะคะ คราวนี้ในส่วนของตัวเขาบ้างนะคะ ตัวเขาเป็น The Empress นั่นหมายถึงว่าเขาเองอาจจะไม่ได้มีการ action อะไรในความสัมพันธ์ตรงนี้สักเท่าไหร่นะคะ คือเขาจะอยู่กับตัวเอง โฟกัสกับตัวเองนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเหมือนเขาอาจจะรู้แล้วว่าเขาจะทำยังไงให้ตัวเองรู้สึกมีคุณค่ามากขึ้นนะคะ ดังนั้นในช่วงนี้นะ ถ้าเกิดคุณและเขายังได้มีการติดต่อหรือพูดคุยหรือเห็นผ่านจากทางสื่อโซเชียล คุณก็จะรู้สึกได้ว่าเขาจะมีการพัฒนาตัวเองนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะคะ การออกกำลังกาย การแต่งตัวนะ หรือเขาจะมี activity ใหม่ๆที่เขาไม่เคยทำ เหมือนกับว่าจะมีการหาประสบการณ์อะไรเพิ่มเติมนะ เหมือนเขามีความรักตัวเองมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอคนที่เหมือนกับรักตัวเองก็จะไม่ยอมให้ใครมาทำให้เรารู้สึกแย่ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ดูเหมือนว่ามันจะมีในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ซึ่งการเริ่มต้นในที่นี้mink ว่าก็เป็นการเริ่มต้นกับคุณนั่นแหละที่เป็นคนเดิมๆหรืออาจจะเป็นคนเก่านะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับพยายามที่จะประคองกันไปนะ แต่มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ครั้งแรกนะคะ คือมันมีการคล้ายๆเล่นเกมในความสัมพันธ์ก็ได้ อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะ แต่ความสัมพันธ์ตรงนี้มันเหมือนกับว่าไปๆมาๆนะคะ เดี๋ยวก็คุยสักพักก็อาจจะหายอะไรแบบนี้นะ มันเหมือนกับว่าในตอนที่รู้สึกสบายๆไม่ซีเรียสคุยกันได้ แต่พอบทที่ใครสักคนต้องการความจริงจังความชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะมีการถูกชะงักไปนะคะ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้พร้อมนะคะในเรื่องของการจะคอมมิตกับใครหรือการที่จะกลับมาจริงจังอะไรประมาณนี้นะ เหมือนเขาเองยังมีความสับสน ยังมีในเรื่องของความลังเลนะคะ คือเขาเองเนี่ยอาจจะพยายามคิดหรือตัดสินใจนะ ในมุมที่เขาต้องรู้สึกว่าเขาจะต้องมีความสุขมากกว่าเดิม หรือชีวิตของเขามันจะต้องดีขึ้นกว่าเดิมนะ ถ้าเกิดเราจะเหมือนกับมีความสัมพันธ์กับใครสักคนนั่นเองนะคะ คราวนี้ตัวเขารู้สึกอย่างไรนะ mink มองว่าเขาเองเนี่ยอาจจะมีความนิ่งไม่ทำอะไรนะคะ อาจจะเป็นการรอก็ได้นะคะ รออยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ อดทนพยายามที่จะอยู่นิ่งๆนะคะ ไม่อยาก action อะไรสักเท่าไหร่ เพราะว่าในช่วงเวลานี้อะไรอะไรมันก็ดูไม่ได้ดั่งใจเขานะคะ อาจจะมีในสิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่เขาคาดหวัง แล้วมันก็ไม่ได้ในสิ่งเหล่านั้นสักทีนั่นเองเนาะ คราวนี้นะคะเรามาดูกันว่าในความสัมพันธ์ของคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนะคะ ตัวเขาคนนี้นะมีโอกาสที่จะกลับมาหาคุณไหมนะคะ คนที่หายไปนะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาหาคุณหรือเปล่าคะ เป็น Two of Wands นะคะ The Tower นะคะ แล้วก็ Five of Pentacles แล้วก็ The World นะ ขอขยาย The World ค่ะ เป็น Six of Wands นะคะ คราวนี้ถ้าถามว่าคนคนนี้จะกลับมาไหม mink มองว่าในช่วงระยะเวลานี้เขาค่อนข้างจะคิดเยอะนะคะ คือเหมือนกับว่าสับสนอยู่ว่าจะทำยังไงดีนะคะ ว่าจะไปต่อดีไหม หรือจะจบความสัมพันธ์ตรงนี้แบบถาวรเลย คือไม่กลับมาอีกแล้วนะ mink ว่าตอนนี้เขาเองอาจจะอยู่ในช่วงการคิดอยู่นะคะ ว่าจะยังไงดี การคิดของเขาอาจจะเหมือนกับทบทวนอดีตที่ผ่านมาด้วยว่ามันมีปัญหาอะไรบ้าง เพื่อมาประกอบในการตัดสินใจในอนาคตนะคะ เพราะว่ามันเคยมีการจบความสัมพันธ์แบบกระทันหันนะคะ คืออาจจะแบบก่อนหน้านี้ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันมาเลยก็ได้ แล้วอยู่ดีๆก็เกิดเรื่องราวรวดเร็ว หรืออาจจะเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียว แล้วก็เลือกที่จะตัดขาดแล้วก็หายกันไปนะคะ ซึ่งมันทำให้ตัวเขาค่อนข้างจะเสียความรู้สึกนะ เหมือนเขาเองอ่ะ ก็มีความรู้สึกยังต้องการความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่นะคะ เหมือนเขาเองอยากจะมีใครสักคนมาอยู่ข้างๆเขา เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าตัวเขามีโอกาสจะกลับมาไหมนะคะ พอมันมีไพ่ The World กับ Six of Wands นะ mink มองว่าตัวเขามีโอกาสที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าในการกลับมาคงจะไม่ใช่ในเร็วๆนี้นะคะ อาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะ นานในที่นี้คือหมายถึงว่า มันอาจจะต้องมีการจบบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งmink มองว่าสิ่งที่ต้องจบก็คือเป็นในเรื่องของการเสียความรู้สึก เป็นในเรื่องของความเสียใจ เรื่องเก่าๆที่ทำไม่ดีต่อกัน คือถ้ามันมีความรู้สึกของความปล่อยวางได้นะคะ ไม่ไปอะไรกับเรื่องเก่าๆเดิมๆ มีโอกาสที่คนคนนี้จะกลับมาหาคุณอีกครั้งนะคะ โอเค ก็เรียบร้อยนะจ๊ะ คราวนี้เดี๋ยวเราขอดูต่ออีกนิดนึงละกันนะว่า โอเค คนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งมีโอกาสที่เขาจะกลับมา แต่ว่าในการกลับมาตรงนี้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีแนวโน้มเป็นยังไงได้บ้างนะคะ ความสัมพันธ์มีแนวโน้มเป็นยังไงได้บ้างคะ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้กลับมา เป็น Knight of Wands นะคะ The Star นะคะ แล้วก็ Judgment แบบหัวกลับ แล้วก็เป็น Four of Cups นะคะ คราวนี้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ mink มองว่าถ้าเกิดคนคนนี้นะคะที่เคยห่างหายไปกลับมาแน่นอนความสัมพันธ์ในช่วงแรก mink ว่ามันค่อนข้างโอเคเลยนะ เออมันจะมีการติดต่อ มันจะมีการสื่อสาร แล้วก็เหมือนพยายามที่จะมีการประคองความสัมพันธ์กันไปนะคะ แต่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนจะดู happy ดูดีนะคะ มันเหมือนกับมีใครสักคนน่ะ มันมีความระแวง มันมีความกลัวนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นตัวคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งก็ได้นะคะ เหมือนกับกลัวกังวลนะคะ ว่ามันจะเกิดเรื่องราวเดิมๆซ้ำๆอีกไหม เขาจะหายไปอีกหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้ ตัวคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนะต่อให้เขาพยายามเหมือนกลับมาทำดีด้วยคุณอาจจะเหมือนกับว่ายังไม่ค่อยพร้อมนะถ้าเขากลับมาจริงๆกันว่าคุณรู้สึกไม่ค่อยพร้อมนะคะแล้วอาจจะมีการแบบนิ่งเฉยบ้างนะเหมือนยังไม่กล้ารับความสัมพันธ์หรือแบบยังรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้หรอเรื่องของเราอะไรแบบนี้นะคะแต่โดยรวมminkมองว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกันนั่นเองนะคะก็เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆมีเรื่องราวประมาณนี้ก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะมาพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะรวมถึงสามารถไปติดตามใน playlist ได้นะคะจะมีทั้ง pick a card นะคลิปอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็เดี๋ยวดูความรักแบบราศีหรือ Zodiac นั่นเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปอื่นๆนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่สองนะคะเรามาดูกันนะว่าคนที่คุณนึกถึงนะคะคนคนนั้นเนี่ยเขาจะกลับมาหาเราไหมนะคนที่หายไปไม่ได้คุยไม่ค่อยได้ติดต่อนะคะก่อนอื่นเราขอดูในเรื่องของความรู้สึกนะคะของคนที่เลือก pick a card ก่อนนะกองที่สองนะคะเป็น Nine of Cups นะคะ Page of Pentacles หัวกับ Five of Swords แล้วก็เป็น Two of Pentacles นะคะคราวนี้ในส่วนสถานการณ์ความรักนะอารมณ์ของตัวคุณในช่วงระยะเวลานี้minkมองว่าตัวคุณเองอาจจะมีการพยายามปรับตัวนะคะที่จะอยู่ให้ได้ด้วยตัวคนเดียวนะโดยที่ไม่ไปคาดหวังหรือไม่ไปพึ่งพาอะไรกับเขานะคะแล้วก็ในช่วงระยะเวลานี้minkมองว่าตัวคุณเนี่ยพอเริ่มอยู่ได้คุณอาจจะเริ่มมีอีโก้นะคะออกแนวว่าฉันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเธอก็ได้นะฉันไม่จำเป็นที่จะต้องง้อเธอก็ได้นะเพราะฉะนั้นminkมองว่าตัวคุณน่ะอาจจะไม่ได้มีการ action หรือทำอะไรในความสัมพันธ์ตรงนี้สักเท่าไหร่นะคะในขณะเดียวกันนะคะอาจจะเป็นตัวคนรักของคุณเองด้วยก็ได้นะก็จะมีความคิดว่าฉันทำถูกฉันทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อถ้าฉันทำถูกฉันเองไม่จำเป็นที่จะต้องกลับมาง้อคุณนะคะอาจจะเป็นต่างฝ่ายต่างก็เหมือนกับมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำน่ะมันโอเคที่สุดแล้วในระยะเวลานั้นนะคะดังนั้นเนี่ยมันเลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีการนิ่งหรือการชะงักไปนะคะ ซึ่งตัวคุณเองนะคะอาจจะมีความรู้สึกคิดถึงเขาอยู่บ้างแต่ในการคิดถึงแล้วจะให้ไปปิด แต่ในการคิดถึงแต่จะให้ไปติดต่อminkมองว่าอาจจะยังไม่ใช่ในช่วงนี้นะคะตัวคุณมีความกังวลมากกว่าว่าถ้าเกิดคุณทักไปคุณติดต่อไปคุณกลัวว่าคุณจะเจอคำพูดที่ไม่ดีคำพูดที่ทำร้ายจิตใจหรือบางครั้งอาการที่เขานิ่งใส่เงียบใส่ มันก็คือการทำร้ายจิตใจเราเหมือนกันนะคะ ซึ่งคุณเองอาจจะรู้สึกไม่พร้อมนะ รู้สึกเฟลเฟลนะคะ ว่าถ้าเข้าหาแล้วกลัวว่าจะทะเลาะกันอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ แต่ถามว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้คุณยังต้องการไหม mink มองว่าคุณยังคงต้องการความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ ยังอยากจะดึงนะคะ ให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันกลับคืนมาเป็นเหมือนเดิมนะ แต่ mink มองว่าตัวคุณถึงจะอยากแต่ก็คงไม่ได้มีการ take action อะไรนะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองมากกว่านะ คราวนี้เรามาดูคนรักบ้างนะคะ คนรักของคนที่เลือก pick a card กองที่สองนะคะ เขาคนนั้นมีความคิดความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ เป็น Ten of Pentacles Four of Wands ค่ะ Six of Cups นะคะ แบบหัวกลับแล้วก็เป็น Three of Wands นั่นเองนะคะ คราวนี้ในส่วนความรู้สึกของตัวเขานะคะ ตัวเขาช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมาโฟกัสในเรื่องของคนใกล้ตัวหรือคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทพ่อแม่พี่น้องนะคะ หรือคนที่อยู่ใกล้ชิดของเขามากๆนะ เหมือนเขาจะเอาเวลาไปใส่ใจกับคนใกล้ตัวนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นเป็นระยะเวลานานแล้วนะ ที่อาจจะมีการห่างกันไป ไม่ได้คุยกันอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งminkมองว่าตัวเขาเองก็คิดถึงคุณนะ แต่ว่าในการคิดถึง มันไม่ได้หมายความว่าเขาอะจะกลับมา คือเหมือนกับเขาเองอะกังวลนะคะ เหมือนเขากังวลว่าถ้าเกิดกลับมาแล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันก็อาจจะยังมีปัญหาเดิมๆอยู่นะคะ หรือบางครั้งกลัวว่าถ้าเกิดกลับมาแล้วสักพักดีได้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกนะ คราวนี้มันเลยอาจจะทำให้ตัวคนรักของคนที่เลือก pick a card กองที่สองเริ่มที่จะมองออกไปข้างหน้าแล้วนะคะ คืออาจจะเริ่มมองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคนใหม่ๆที่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างจริงจัง สามารถที่จะเหมือนกับว่าคอมมิตกันได้อะไรแบบนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูนะว่าคนคนนี้นะคะในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือน คนรักของคุณมีแนวโน้มที่เขาจะกลับมาไหมนะคะ คนคนนี้มีแนวโน้มที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ตรงนี้ไหม เป็น The Hermit นะคะ แบบหัวกลับ Wheel of Fortune ค่ะ Knight of Cups แล้วก็เป็น Four of Pentacles นะคะ คราวนี้ถ้าถามว่าคนคนนี้เขาจะกลับมาไหม ตัวเขาเองอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะกลับมา เขาจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ค่อนข้าง protect ตัวเองมากกว่านะคะ มันเหมือนกับว่า mindset เขาอาจจะมีการตั้งเอาไว้อะว่าเขารู้สึกว่ามันกลับมาไม่ได้ มันเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะคะ แต่ในการที่เขารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ หรือเออกลับมาก็ไม่มีอะไรดีขึ้น แต่มันยังมีในเรื่องของเยื่อใยอยู่นะคะ แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะ minkมองว่าตัวคนคนนี้อาจจะมีโอกาสได้เจอกับคนใหม่ๆได้ด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือคนที่แบบ ต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมอะไรแบบนี้นะ แต่ในการที่เขาได้เจอกับคนใหม่ได้เข้าไปพูดคุยในเรื่องของ ความรู้สึกดีๆนะคะ เป็นในเรื่องของการบริหารเสน่ห์ แต่ถามว่าจริงจังไหมนะคะ ต่อให้เขามีคนใหม่ mink มองว่าเขาไม่ได้พร้อมที่จะจริงจังกับใคร เขาเองยังนึกถึงคุณน่ะ เขายังเหมือนกับกอดความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ ยังกอดความรู้สึกดีๆที่มีต่อคุณไว้นะคะ แต่ถ้าถามว่าจะทำอะไรไหม mink มองว่าเขาเองก็คงไม่ทำอะไรนะ เป็นมากกว่านี้ในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนั่นเองนะคะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาต่อเราขอคำแนะนำนะคะ ให้กับคนที่เลือก pick a card กองที่สองค่ะ Knight of Swords นะคะ หัวกับ Nine of Pentacles หัวกับ The Devil นะคะ แล้วก็เป็น The Hierophant นะ คราวนี้คำแนะนำสำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่สองนะคะ mink มองว่าในช่วงระยะเวลานี้ตัวคุณอาจจะมีท่าทีที่เป็น Knight of Swords ได้นะ คือมีความรู้สึกหงุดหงิดกระวนกระวายอ่ะ มันรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ดังนั้นในช่วงนี้คุณจะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์มากๆเลยนะ เพราะว่าถ้ามีใครมาทำให้คุณรู้สึกไม่ดี มันเหมือนกับคุณพร้อมที่จะระเบิดนะ พร้อมที่จะทะเลาะหรือปะทะกับคนคนนั้นได้เลย เพราะว่าในช่วงนี้มันเหมือนกับคุณอาจจะมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ อยู่ในหัวที่มันถูกเก็บเอาไว้อดทนนะคะ แล้วมันไม่ได้รับการระบายในเรื่องของความรู้สึกนะ เพราะในความสัมพันธ์ตรงนี้คุณอาจจะกังวลในเรื่องของเขาเนี่ยแหละที่เราทะเลาะกันเราห่างกันไปแล้วความสัมพันธ์ดีๆที่มีเนี่ยมันเสียไปนะคะ แต่คุณน่ะยังมีในเรื่องของเยื่อใยนะ เพราะมันมีเดวิลอ่ะ มันยากที่คุณจะตัดขาดออกจากเขานะคะ คุณจะยังนึกถึงเขาอยู่ตลอดนะ นึกถึงวันดีๆที่มีให้กันยังอยากที่จะกลับมาคืนดีนะคะ คราวนี้ไพ่แนะนำว่า ในช่วงระยะเวลานี้ตัวคุณอารมณ์จะค่อนข้างสวิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโมโหนะคะ บางทีก็รู้สึกเสียใจนะ รู้สึกคิดถึงนะคะ ตีกันไปตีกันมาแบบนี้ ดังนั้นไพ่บอกว่าให้เพื่อนๆนะคะ เหมือนกับโฟกัสที่ตัวเองนะ ในการที่เราจะทำอะไรสักอย่างให้ดูในเรื่องของความถูกต้องและความเหมาะสมนะคะ โดยเหมือนกับว่าใช้ในเรื่องของสติ ใช้ในเรื่องของความคิดนะคะ แล้วก็พยายามเบรกในเรื่องของอารมณ์ลงนั่นเองนะคะ ก็เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือก pick a card นะคะ กองที่สอง ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเรื่องราวประมาณนี้สามารถมาแชร์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้มานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่สามนะคะ เรามาดูสถานการณ์ความรักกันนะคะ ความรักของคุณและเขาเนี่ยคนที่หายไปนะ จะมีโอกาสได้กลับคืนมาไหมนะคะ ก่อนอื่นขอดูในเรื่องของความรู้สึกของคนที่เลือก pick a card นะคะ กองที่สามอยู่นะว่าความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรนะคะ หรือว่าคุณเจอเรื่องราวอะไรมานะคะ เป็น Ten of Swords หัวกลับนะคะ Eight of Cups ค่ะ หัวกลับ Temperance หัวกลับนะ แล้วก็ Page of Wands นะคะ แบบหัวกลับ คราวนี้นะคะ ในส่วนของความคิดหรือความรู้สึกของคุณนะ mink มองว่าตัวคุณในช่วงนี้อาการค่อนข้างหนักพอสมควรเลยนะ มันรู้สึกเฟล มันรู้สึกเสียใจนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยเหมือนกับเราอะมักจะเจอปัญหาที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็เป็นปัญหาเดิมๆนะคะ เช่น คุณอาจจะเจอในเรื่องของคนรักชอบโกหก คนรักนอกใจ หรือคนรักมักอาจทำร้ายร่างกายแบบนั้นก็ได้ แล้วมันก็จะเจอเรื่องแบบนั้นเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับว่าเฮ้ยเราเคลียร์เราคุย เราแก้ไขปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันต้องดีขึ้น ทุกอย่างมันดูจะโอเค สักพักมันก็จะกลับมาเป็นอีกนะคะ มันเลยอาจจะทำให้คุณเสียความรู้สึกมากๆนะนะ มันเหมือนกับการที่เราอะกรีดแผลลงที่เดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นเองนะคะ คราวนี้เนี่ยความสัมพันธ์ตรงนี้ความรู้สึกดีๆที่มีอ่ะมันก็เสียไปนะ คือมันเหมือนกับความสัมพันธ์ที่มันมีแต่ความเสียใจ มันมีแต่ในเรื่องของน้ำตานะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีการจบความสัมพันธ์ไป แล้วก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เรากลายเป็นเพื่อนของเขาแบบนั้นก็ได้ด้วยนะคะ ตัวคุณเองในช่วงนี้นะ มันจะมีความรู้สึกเหมือนกับ สับสนวุ่นวายนะคะ กระวนกระวายใจนะ แล้วก็ มันเหมือนกับว่าเราพยายามที่จะหาวิธีการต่างๆนะคะ ที่จะ อาจจะเป็นการดึงคนคนนี้กลับมาก็ได้นะคะ เออพยายามหาวิธีนะคะ ซึ่งmink มองว่าคุณอาจจะมีการวางแผนอะไรไว้ แต่บอกเลยว่าด้วยอารมณ์ของเราที่มันเป็นแบบนี้ วิธีการที่คุณคิดออกมาว่าเอ้ยทำแล้วสถานการณ์จะต้องดีขึ้นนะคะ mink มองว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ สถานการณ์ที่มันไม่โอเค มันอาจจะมีการแย่ลงกว่าเดิมนะคะ ดังนั้นminkแนะนำว่าในช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยอยากที่จะแบบไป action อะไรสักเท่าไหร่นะ อาจจะอยู่เฉยๆก่อนนะคะ ดึงอารมณ์ของเราให้มันรู้สึกโอเคมากกว่านี้สักหน่อยนะ คราวนี้คนที่เลือก pick a card นะคะ กล่องที่สามเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกที่ว่าฉันถูกนะคะ สิ่งที่ฉันทำคือถูกต้องนะ เธอนั่นแหละผิดนะคะ แล้วก็ออกแนวว่าคนรักเนี่ยต้องเป็นฝ่ายมาขอโทษฉันสิ ต้องเข้าหาฉันสิ อาจจะมีความรู้สึกของการมั่นใจก็ได้ว่าคนรักยังมีความรู้สึกดีๆกับเราอยู่นะคะ เขายังคงรักเราอยู่นั่นเองนะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะ แล้วคนรักนะของคนที่เลือก pick a card กองที่สามนะคะ เขารู้สึกอย่างไรบ้างค่ะ คนรักของคนที่เลือก pick a card กองที่สามนะ เขาคิดหรือว่ารู้สึกอย่างไรนะคะ Four of Swords นะคะ The High Priestess นะคะ มี Justice แล้วก็มี The Sun นะคะ เขาขยาย High Priestess นิดนึงค่ะ เอ่อเป็น Three of Cups นะคะ สถานการณ์ความรักนะคะของในส่วนของคนรักนะคะ ดูเหมือนในช่วงนี้เขาเองอาจจะมีอาการนิ่งมากๆ คือไม่ทำอะไรเลยนะคะ เขาเองอาจจะรู้ว่ามันมีปัญหาแหละนะ แล้วปัญหาตรงนี้มันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข ยังไม่เคลียร์ ยังไม่คุย ยังไม่ได้มีความชัดเจนเลยว่าจะเอายังไง แต่มันเหมือนกับเขารู้สึกเหนื่อยนะคะ เหมือนเขาเองไม่รู้จะทำยังไง เขาเองเลยเลือกที่จะอยู่เฉยๆนะคะ นิ่งๆในพื้นที่ของเขา ออกแนวว่าขอพักสักหน่อยนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะทำอะไรในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางคนเจอปัญหานะในเรื่องของการที่มีในเรื่องมือที่สามนะคะ หรือรักซ้อนรักสามเศร้าเข้ามาพัวพันได้ด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้ที่อาจจะมีเสน่ห์นะ มีคนเข้าหาเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะมีการไปพูดคุยกับใครสักคนนะ ซึ่งอาจจะทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าไม่แฮปปี้นะคะ ไม่โอเคเลยที่เขาทำแบบนี้นะคะ ซึ่งมิ้งมองว่า ในส่วนของตัวเขาอ่ะ เขาเองพยายามนะที่จะคิดนะคะ เหมือนกับพยายามที่จะใช้เหตุผลแหละ ในการที่จะแก้ไขกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะ แล้วสรุปโดยรวมนะคะ มันเหมือนกับตัวเขาเองยังมีความรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ ยังมีความรู้สึกคาดหวังอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ แต่อาจจะยังไม่ได้มีการ take action อะไรในช่วงนี้นะคะ คือมันก็มีแนวโน้มนะ ที่เขาอาจจะรู้สึกอยาก take action อะไร แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานานมากนะคะ นานมากๆเลยแหละนะ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่าในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ คนคนนี้เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ไหม ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนค่ะ เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์ตรงนี้ไหมนะคะ เป็น Five of Wands นะคะ Page of Cups แบบหัวกลับ เป็น King of Pentacles นะคะ แล้วก็เป็น Page of Swords นะคะ เอ่อ ขอขยายค่ะ Page of Swords หมายถึงอะไร เป็น Queen of Swords นะคะ แบบหัวกลับนะ คราวนี้ถ้าถามว่าคนคนนี้จะมีการ take action อะไรไหมนะคะ ในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ mink มองว่าตัวเขาเองอาจจะยังไม่ได้มีการ take action อะไรสักเท่าไหร่นะ แต่อยู่ในช่วงของการคิดมากกว่านะคะ ว่าจะเอายังไงดีนะคะ จะไปต่อยังไงดีนะคะ แล้ว การที่เหมือนเขาเองยังคิดยังตัดสินใจอะไรไม่ได้เนี่ย คุณเลยอาจจะรู้สึกว่าเขานิ่งมากเลยนะ เขานิ่งจนเหมือนกับเย็นชาเหมือนกับไม่มีความรู้สึกไปแล้วนะคะ ว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรของเขานะ ซึ่งminkมองว่าสิ่งที่เขารู้สึกกลัวนะคะ หรือกังวลก็คือ ถ้าเกิดว่ามีการกลับมาพูดคุยอะไรแบบนี้ มันจะมีในเรื่องการทะเลาะกันนะคะ มีในเรื่องของการถกเถียงกันนะ ต่างฝ่ายต่างก็มีความคิดของของตัวเองนะคะ ที่อาจจะมองว่าเฮ้ยฉันก็น่าจะทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะ แต่จริงๆminkมองว่าลึกๆเขาเองก็รู้นะว่าใครกันคือถูกหรือไม่ถูกนะคะ แล้วคราวนี้มันเหมือนกับตัวเขามองว่าคุณเป็น King of Pentacles นะ ในขณะที่คุณเป็น King of Pentacles อ่ะคุณคุณอาจจะแบบมีแต้มต่อที่สูงกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความคิดทัศนคติหรือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วเขาว่าเป็นฝ่ายที่ทำไม่ดีทำผิดนะคะ เขาก็เลยเหมือนกับไม่รู้ว่าจะเข้าหาคุณยังไงนะ ไม่รู้จะทำยังไงดี เพราะถ้าเข้าไปอ่ะก็คงทะเลาะกันก็คงโดนคุณว่าอะไรแบบนี้นะคะ โอเคนะ คราวนี้เดี๋ยวเราขอดูต่อนะคะ ขอคำแนะนำนะคะ ให้กับคนที่เลือก pick a card นะคะ กองที่สามนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ ให้กับคนที่เลือก pick a card ค่ะ กองที่สาม Eight of Pentacles ค่ะ Three of Swords King of Swords ค่ะ แล้วก็เป็น Six of Swords นะคะ คราวนี้ในส่วนความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ตัวคนที่เลือกกองที่สามอ่ะ คุณเป็น Eight of Pentacles นั่นหมายถึงว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้จริงๆ คุณมีความคาดหวังในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะคุณมีความจริงจังแล้วคุณค่อนข้างที่จะทุ่มเทให้กับคนรักนะคะ แต่สุดท้ายอ่ะมันกลายเป็นในเรื่องของความเสียใจ แล้วมันก็ขึ้น Three of Swords นะ มีแนวโน้มจะเจอในเรื่องของแบบคนรักเจ้าชู้นะ หรือแบบมีในเรื่องของบุคคลที่สามไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหานะคะ คราวนี้ไพ่เลยบอกว่าถ้าเกิดคุณมีการเหมือนกับวิเคราะห์นะคะ โดยใช้เหตุผลนะ เหมือนประเมินตามความเป็นจริงมองในเรื่องของความเป็นจริงเลยนะคะ ว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นตรงนี้สุดท้ายมันอาจจะทำให้แบบว่าตัดสินใจได้คิดได้ว่าอะไรมันดีหรือไม่ดีกับคุณน่ะ มันอาจจะเป็นตัวคุณนั่นแหละที่เป็นฝ่ายที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้มานะคะ เลือกที่จะไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้แล้ว เพราะมันเหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่ทำไปเยอะแล้วอะ แล้วตัวเขาอาจจะไม่ได้มีการ take action อะไรสักเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าถ้าในตอนที่อารมณ์ของคุณนิ่งมากพอนะคะ เริ่มที่จะใช้เหตุผลได้ อาจจะทำให้คุณออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้มานั่นเองนะคะ โอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเรื่องราวประมาณนี้นะคะ สามารถมาพูดคุยนะคะ มาแชร์ประสบการณ์นะที่ใต้คลิปได้เลย มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะ เข้ามากดไลค์หรือว่ากด subscribe ให้กับ mink นะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆนะ ไม่ว่าจะเป็น pick a card นะคะ Zodiac หรือการดูดวงความรักแบบราศีรายเดือนนะคะ ก็จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆรู้ก่อนใครนั่นเองเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ